อุ้ยแมงวัน Daylight saving น่ะสามทุ่มสองทุ่มมันก็ได้มืดอยู่พ่อใหญ่บ่ค่อยมัก <laughs> เพราะปกติสองทุ่มสามทุ่มพ่อใหญ่พาชวนเมียขึ้นนอนแล้วไงอืมมาที่นี่พอ daylight saving สองทุ่มสามทุ่มมันทันได้มืดชวนเมียขึ้นนอนบ่ได้ <laughs> มันบ่มัก อืม อืม แล้วคอยพัดมักมาเนี่ย เพราะหยังวะ คอยเบื่อนอนอืม แต่นอนกับนอนนอนกับกินอืม พอกับ นั่งกินลมชมวิวอืม นี่แต่นอนกับนอน ถ้าแม่นหนาหนาวนี่หกโมงแลงห้าโมงครึ่งหกโมงแลงนี่ก็มืดแล้วเด้หนาหนาวอ่ะอืม พากันไปนั่งเบิ่งทีวี ตุ่มผาเบิ่งทีวีอยู่ อืม แซ่บ แซ่บไป แซ่บไปหรอ ถังขยะได้นี่ ถังขยะเอาขวมลง อืม ก้างปู ถังขยะขวมลง อ่ะเรียบปะ จัน ถังขยะนี่ล้างประจำ เนาะ สะอาดสะอาดบ่สกปรกเลยคือใหม่เลย ล้างภาษายางสีสีประจำ บ่แม่นข่อยล้างเนี่ยพ่อใหญ่ พ่อใหญ่สะอาดสะอ้านอีหลีเด้พ่อใหญ่สะอาดสะอ้าน เบิ่งบ้านสะอาดสะอ้าน เรื่องแต่มันแต่งเลยพ่อใหญ่อะ สะอาดคัก สะอาดอีหลี อืมแมงวันตัวนี้ไหม คือขามัน มาแก้มตำหุ่งซะน้องเนาะ อืม เลิศ แซ่บ สะใจ ขาปู อืม ยังก่อนอืม นกเข่ารังกัน แม่นกน้อยกับเข่ารังแล้ว ปกติสิมานั่งเฝ้าลูกเข่ารังแล้ว เลิศ ปูมันกรอบเลยขาปู มันบ่เค็ม ปูดอง แซ่บ แซ่บคัก ปูดองปูดอง มันกล้ามมัน อืม แถวว่าดีห้ามกิน นกน้อยก็ห้องห้องน่ะ มันหิวบ่มึง คอยอันกับคุณยายไปขี่รถเล่น ประมาณสี่ชั่วโมง กลับมานกข่อยเหงาเลยอืมไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำก่อนไปข่อยกับป้อนมันแล้วเด้อืมนั่นนั่นนั่นเยี่ยว มันสิมาเอานกน้อยข่อย มันบินมาแล้ว ไม่งั้นจะหนีเป็นตันาย ก่อนไปข่อยกับป้อนแล้วเด้ กับพ่อใหญ่ป้อนแล้วอืม กลับมาประมาณสี่ชั่วโมง ย่อมเลยนกน้อยข่อยอ่ะอืม ปกติข่อยสิป้อนมันทุกครึ่งชั่วโมง กลับมานี่โบ้เลยจะเป็นแต่เลยอ้าปากว่าสันเอาว่าสันกินว่าสัน อืม มันหิวไงมันหิวสังน้ำหิวสังเข่า ห่วยแมงวันไหม นี่แหละกินข้าวข้างนอกนะแมงวันสิละขนาดสองทุ่มมัธยานอนบ่ อืม ปูดองแซ่บคัก มันบ่เค็มเลยมันแซ่บ มันเลิศนะ มันเลิศ เนี่ยใส่ตันไส้ตันแล้วก็อัน อันก็อันหอยหอยเชอรี่ไหม แล้วไม่ต้องพักเขาอีสานเด้อ อีสานไม่ชอบแมลงวัน ใส่ตัน หอยเชอรี่ สตอน้อยแหละ มันเข่าครับ อืม มันมันแหม มันได้กินปลาแดกอืม มันได้กินปลาแดก มันก็มักปลาแดกคือยายชมพู่น่ะของเหม็นเหม็นให้เหม็นให้แซ่บ อืมเลยสมจังนะห้านิ้วสิบนิ้วเลยนะจ๊ะเนาะ ใส่ตัน อืม แซ่บ มันเป็นไง ต่อ อืม เลือดสมันตันนะ อืม ไปไกลๆมึงวัน ตบจีหูไหลซะน้อง เป็นยังไง อืม อืม เลิศ อืม ไปดอกไปกินข้างในไม่ว่าหลายพูด สมขนสมบัติกว่าเขาในบ้านเนาะกินข้างในหรอกไม่งั้นหลายครับ